แบบนี้เรียบร้อยแบบนี้ กูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โดนโดนโดน ไม่เอาซิกเซ็ก มาวิ่งเร็วลูก กูยิงกูยิงมาดิมาดิกูขี่ม้าหนี <laughs> ปาดไปโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้มาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วแต่อยู่ในแมป
Dead rails.
โอเคนั่นแหละครับหรือว่ารางรถไฟเฮ้ยทุยรางตายโอเค ผมก็ลองไปเล่นมาแล้วตาสองตาแล้วก็โดนซอมบี้ฆ่าตาย บอกเลยว่าน่ากลัวใช้ได้เลยเมพนี้มาเรามาเริ่มกับคนนี้เลย ไม่มีเหมือนกันเริ่มต้นใหม่ดูทรงแล้วน่าจะเล่นไม่เป็นแน่เลยโอเคอย่างน้อยก็มีคาร์บอยมาช่วย โอเคเราเกิดคนแรกต้องรีบไปซื้อของด่วนสวยแล้วก็เก็บ เรียบร้อย เพื่อนล่ะเพื่อนอยู่ไหนอ๋อนั่นไงเพื่อน โอ้โหเพื่อนมีม้าด้วยเฮ้ย มีปืนด้วยเย็ดเข้ เราซื้อปืนเลย ปืนนี่แหละ ลูกซอง ป๊าบแล้วก็กระสุน ป๊าบ65พอดีเป๊ะ เหลือ5 บาทเก็บไว้ นี่ลูกซอง อ้าว อ้าวเพื่อนออกหมดเอาเวรกรรมเหลือแต่ม้าตัวเดียว <laughs> แล้วกูจะเอาอะไรไปใส่เป็นเชื้อเพลิงวะเนี่ย ยังอยู่5 บาท ทำยังไงดีล่ะทีนี้ ใส่ไปโอเค แล้วก็มันจะมีไอ้นี่อยู่เก็บมา โอ้ย โอเคเอาไปทำเชื้อเพลิง โอเค โอเคโอเค เท่านี้ก็น่าจะได้อยู่ไป ออกเดินทาง เอ้ยนี่ไงนี่ไงบ้าน นี่ไงโอ้โหโอ้โหรถไฟ รถไฟโอเคหยุด มีเชื้อเพลิงให้ไหมเอ่ยเรืองกระสุน เรืองกระสุนเรืองกระสุน นี่เรียบร้อยเก็บมาเก็บมาทำเชื้อเพลิง หลับคาที่ โอเคได้เชื้อเพลิงมาแล้วไปไป มีอะไรอีกไหมเอ้ยนี่ไงกระสุนเอ้ยนี่กระสุนสวยเอ้ยเงินด้วยโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมโอเคเชื้อเพลิง มีค่า เชื้อเพลิง โอเคสวย อันนี้มีค่าอันนี้เชื้อเพลิงเอาไปใส่ นี่กระสุนเก็บมา นี่ไงเชื้อเพลิงใส่ไป ใส่ไปใส่ไปสวยโอเคไปออกเดินทางต่อ ไอ้นั่นอะไรอะ อะไรวะนั่นอะ มีใครอยู่ไหม น่าจะมีซอมบี้อะ โรงทานเหรอเฮ้ยน่าจะมีทาน โอ้โห เชื้อเพลิงอุ้ยทาน โอ้โห โคตรดีอันนี้คือเล่นได้เก็บมา <laughs> เอาทำไมวะหรือว่ามันจะวิ่งไวขึ้น ไม่เกี่ยว อันนี้คือขวดนมว่างเปล่าเก็บมา ตอนนี้เรามีถ่านอยู่โคตรเยอะไม่ต้องกลัวเลย มืดแล้วต้องรีบไป ปุ๊บ นี่ โอเคเก็บมา ไป เราจะไปจุดพัก โอ้ มีเสียงหมาหอนด้วยเฮีย มีเสียงหมาหอนด้วย เดี๋ยวบรรยากาศโคตรน่ากลัวแล้วอยู่คนเดียวด้วย โคตรน่ากลัวโอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ เชี่ยมนุษย์หมาป่า เชี่ยหมู่บ้านซอมบี้ โอ้โหอะไรวะน่ะ มันยิงอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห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  เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไหนดูซิเผื่อมีอะไรจะขายได้บ้าง นี่ โอ้10 บาท 10 บาทอันนี้ขายได้ไหมวะขวดนม อุ้ย30อุ้ยสวย
Wow.
เก็บมาเก็บถ่านมา ชึบ เก็บมา โอเคเก็บมาปึ๊บ ปึ๊บ สวยไปออกเดินทางกันต่อเลย เฮ้ยเสียง คาร์บอยมา นั่นไงคาร์บอย แบบนี้ก็สวยสิ อ่าฮะอยู่ใกล้ฐานแบบนี้เอ้ยมา เรียบร้อยเรียบร้อย เก็บศพมาเอาไปขายนี่ ชิวๆเลยแบบนี้ โอ้โหรวย รวยเละบอกเลยว่ารวยเละ เอาม้ามาด้วย โอเคไป ไม่เดี๋ยวขอดูบ้านนี้ก่อนมีอะไรบ้าง ถ้าเอมีใครอยู่ไหมเอ่ยเฮ้ย โอ้ซอมบี้ หลับคาที่ เฮ้ยกระสุน เก็บมาเฮ้ยปืน สวย เอาโจรมาส่งครับนี่ ยังมีอีกเยอะ สวย หือรวยเละ บอกเลยว่ารวยเละ โอ้ย โอ้โหรวยเละ เอายังมีอีกนี่รวยเละ <laughs> โอ้โห เก็บ เก็บโอเค โอเคล็อกไว้ <laughs> ตกมาเข้ากับรถ แล้วก็ช้อปปิ้งกันต่อ ชึบชึบ โอเค โอเคเท่านี้ก็น่าจะพอ มืดพอดี เดี๋ยวเราให้ซอมบี้มาแล้วเราฆ่ามัน แล้วก็เอาศพไปทำเชื้อเพลิงโอ้ยไม่ต้องซื้อถ่านอีก ชิลเลยแบบนี้ โอเคสวย ชึบ ชึบ ยิงกันสนั่นเลย นี่ไง เฮ้ยเดคูล่า ไม่เก็บมาเผื่อไปขายได้ หิ้วมาเลยดีกว่ามีคุณค่าเฮ้ยน่าจะขายได้ปึ๊บนี่ไงโอ้15 บาท เฮียมึงเป็นเดคูล่าได้ไงวะ15 บาทถูกกว่าโจรอีกโอ้ โอเคเคยมีเกราะไหมว่าอยากได้เกราะมากเลยซื้อเกราะมาก็ได้วะ โอเคติดตั้งแล้วไปลุยกันต่อ โอ้โหไม่ได้ยากนี่ว่าเลยวะไม่ยากเลยชิวๆไปคนเดียวโซโล่เดียว เราจะไม่แวะตรงไหนนอกจากหมู่บ้านซอมบี้ อุ้ยเชี่ยโจรโคตรเยอะโอ้โห ไม่ไหวแบบนี้อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โดนลูกซองไปดิ โอ้โหหมู่บ้านโคตรใหญ่ กูจะรอดไหมวะเนี่ย เชี่ยหมู่บ้านใหญ่จัด ลองดูเพื่อไหว โอ้โหเย็ดเข้โคตรใหญ่ มาคาบอยมาแล้วจ้า ไอ้นี่ใช่ไหม ชี้เชี่ยกระโดดลงก่อน ลิงไปหลับเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ น้ำมันงู โอเคอุ้ย หลับ มาดิมาดิ อันนี้คืออะไร ศพซอมบี้ เรียกให้มันมารวมมันเยอะๆ เราจะได้ยิงทีเดียวจะอู้ชิอู้เจ็บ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  น้ำมันงูน้ำมันงู ดื่มไปโอเค กระโดดลงเลยชุบ อ้าวแบบนี้ แบบนี้เรียบร้อยแบบนี้ กูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โดนโดนโดน ชึบ พี่มัน pro player วะน้องอุ้ยเชี่ยขึ้นมาได้ไงวะ แล้วกูก็ขึ้นแล้วกูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เฮียกูขึ้นมาได้ไงวะ นี่เนี่ยยิง ชึบ นี่เนี่ยยิง ยิงเชี่ยกระสุนหมดกระสุนหมด กูจะตายกูจะตาย น้ำมันงูกินโอ้โหเกือบตายเกือบตาย ถึกจังวะ เกือบตายเชี่ยโอ้ โหรอดเฉย ตอนนี้น้ำมันงูหมด น้ำมันงูหมดโอ้โหเหลือแต่ผ้าพันแผล เวละ นั่นไง เราต้องเข้าไปในโบสถ์ นั่นให้ได้ต้องขี่ม้าก่อนมันจะได้ไวๆ ถ้ามืดปุ๊บผมจะต้องรีบ มืดแล้วเวรกรรม จุกจุกจุก จุกเรียบร้อย เก็บมา ขึ้นสิ พันแผลก่อนตอนนี้ มีค่า อาวุธอะไรวะเนี่ย แล้วมันเปิดตรงไหน มันเปิดไอ้นี่ตรงไหนวะรหัส โอ้ชิหายแล้ว ออกสิ เปิดรหัสตรงไหนวะ จิ๊บโอ้โหโอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีนะมีม้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาซิกเซ็ก มาวิ่งเร็วลูก กูยิงมาดิมาดิกูขี่ม้าหนี <laughs> ตาดไปชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูตาย โอ้โหไม่ได้ยากนี่ว่าเลยวะ ไม่ยากเลยชิวๆชิบหายแล้วกูตาย โอ้โห คนเดียวโคตรยาก โอ้โหบอกเลยว่าคนเดียวโคตรยาก เดี๋ยวเรามาดูช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่า อันนี้มีอะไรบ้าง ภารกิจอาจจะสำเร็จ นี่ไงเสร็จสมบูรณ์แล้ว เก็บยังไงล่ะ แล้วมันรับยังไง เราสามารถซื้อคลาสได้หรือเปล่า15มันยังอยู่9โอ้โห มีอะไรบ้าง Necromancer ได้พลั่ว ฆ่าศัตรูด้วยอาวุธระยะประชิดมีโอกาส 25% ที่จะเกิดใหม่ ในราคา 10 พลังชีวิต 10 พลังชีวิต ดีหรือเปล่าวะ ดูทรงแล้วน่าจะกากแน่เลย มีอะไรบ้างมนุษย์หมาป่ามันจะวิ่งเร็วแล้วก็ตีแรงในกลางคืนแต่กลางวันมันกระจอก โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย